ผมกำลังจะตกแต่งร้าน
ฉันก็กำลังจะเดินทางนี้
ผมขอโทษที่ของตกแต่งขวางทาง
ไม่หรอก ฉันขอโทษนะ คุณทำดีแล้วล่ะ
ในที่สุดพวกเขาก็ทำได้ ผมได้รางวัลมาด้วย
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย โอ้ รู้แล้วว่าต้องทำยังไง มิล่ามอร์เฟิลรีบมาเร็วมีสัตว์เลี้ยงเวทมนต์หนีออกมาเออเขาทำให้ทุกคนทำอะไรแปลกๆนะ
แต่เรากำลังทำของตกแต่งวัน valentines อยู่
อุปกรณ์ตกแต่งของเธอรอได้เมืองกำลังต้องการเรา
แต่ เกิดอะไรขึ้นที่นี่
ฉันรู้ว่ามันคือวัน valentines แต่นี่มันไร้สาระ เธอ ฉันแน่ใจว่าเรื่องนี้เป็นเพราะเธอแน่ๆเลย
นี่
อ้าวฉันไม่ได้ตั้งใจนะมอร์เฟิลฉันไม่เคยโกรธเธอเลยนะ ฉันรักเธอ
มิล่าช่วยด้วย เป็นฝีมือสัตว์เลี้ยงเวทมนต์ ไม่รอก่อน
มอร์เฟิลไม่รอด้วย
นี่เธอหยุดนะ อ๋ออยู่นั่นเอง มอร์เฟิลเปลี่ยนร่างเป็นนกแก้ว
ไม่ มอร์เฟิลมันอันตรายเกินไปเธออยู่ที่พื้นตรงนี้ดีกว่านะ ฉันขอโทษมอร์เฟิลฉันจับเขาไม่ได้
ไว้ใจเราสิคะคุณแวนเดอร์บูสเรารู้ว่าควรทำยังไง
แต่
ไม่มีแต่มอร์เฟิลไปจับสัตว์เลี้ยงเวทมนต์ สัตว์เลี้ยงเวทมนต์ช่วยเปลี่ยนให้ทุกคนเป็นปกติความรักไม่ใช่แบบนี้ ทุกคนต้องรักกันเพราะความต้องการของเขาไม่ใช่เพราะเธอทำให้รัก
แล้วฟานเดอร์บูสล่ะ
เอ่อ เราปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้เหรอคะ
เฮ้อนี่
<laughs>
<laughs>